เจ้าเซื่อเรื่องพญานาคบอนะฮะ เราจะไปล่ากัน เอาครับ มาลุยกันดูดิ พญานาคมีจริงหรือเปล่านะครับ จะจะเจอกันไหมเนี่ยวันนี้พญานาคเนี่ย มา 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 เอ้ยเฮ้ย อุ้ยน้ำกระเพื่อมสูงมาก ฮวบสวัสดีชาวสวนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHAINZ แปดแปดแปด นะครับ Defi เอาม่วนวันนี้อยู่กับเกม Morning Moon Village นะครับ วันนี้ผมมาในชุดในธีม Men in Black เลยนะครับ ดำทั้งตัว นี่ครับ ได้หน้ากากใหม่มาแล้ว วันนี้ใส่เสื้อน้องไก่ของหัวหน้าหมู่บ้านเลยนะครับ มากับน้องแมวและกระเป๋าดำทั้งตัว โอเค วันนี้ผมมีภารกิจนะครับที่จะมาทำ นั่นก็คือ จะมาล่าพญานาคนะครับ ในแม่น้ำกัน ดูซิจะติดสถิติโลกหรือเปล่านะครับ จะเจอหรือเปล่าก่อนเถอะ ว่าแล้วก็ซื้อเหยื่อก่อนครับไก่ ไก่ฝังอยู่ในบ้าน ณ ตอนนี้เรทตอนนี้นะครับ ครับ เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะ แต่ที่ผมคำนวณตอนซื้อแลกเป็นกิลมาเนี่ย เหยื่อตัวนี้ก็จะตกชิ้นละประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ว่าแล้วก็เอาไปสัก หก ชิ้นก่อนแล้วกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ เหยื่อชิ้นละ สามสิบ บาทนะครับ โดยประมาณดูซิว่าจะ ผมมีเนี่ย มีเท่านี้ได้ประมาณ สิบสี่ ชิ้นนะครับ เท่าไหร่เนาะ สามสี่ร้อย บาทนี่แหละ จะได้พญานาคหรือเปล่า เราไปลุ้นกันนะครับ มาแล้วนะ มีแค่นี้เลย ไม่มีเหยื่ออื่นนะครับ ใส่แบบรัวๆครับ ดูซิจะได้หรือเปล่าไปกันครับ เจ้าเซื่อเรื่องพญานาค เอ้ย <laughs> เจ้าเซื่อเรื่องพญานาคบอนะฮะ เราจะไปล่ากัน ดูซิตกกี่ทีจะได้นะครับ นี่ใกล้ๆไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย แวะตบน้องตุ่นสักแป๊บ อันแน่ ไหนๆก็มานะไม่อยากเสียเที่ยว ไม่ไง เรียบร้อย เอาละ เช็คเช็คนะครับ เช็คเช็ค นี่ครับ นากาคิง พญานาคนะครับ ต้องเจอสักหน่อยแล้ว นี่นะครับ เรามีโอกาสอยู่นิดนึง ด้วยคันเบ็ดระดับ Legendary นะครับ บิดตูน ที่แน่ๆ เต็มหลอดไว้ก่อนนะครับ มาลุ้นกันครับ สามสิบบาทแรก หวบ โอ้โห ได้รีเจนนะครับ พันแปดสิบแปด อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปดูหน่อยสิ แวบๆ โอ้โห ไม่ถึง เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ถ้า ถ้ากดไปแล้วนับ เท่าไหร่ดีนะ ก่อน แปด วิ ถ้าปลากินเราจะไม่ ไม่เอาขึ้นแล้วกันนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ จัดไป หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค มา เอ้ย ชึบชึบชึบ ปรืด อ่า ดีครับดี ยังได้ระดับรีเจนอยู่นะ ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง สองครั้งได้รีเจนสองที ถือว่าโอเคนะครับ ตัวที่สาม แปดวิเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่เอานะครับ แบบนี้ไม่เอานะ นายอย่ามาหลอกเราเลย นายตัวเล็กใช่ไหมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเราต้องมี หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ เพราะว่าปลาตัวใหญ่สุด น่าจะไอ้ลิลิกนี่แหละ มันจะใช้ Energy เก้าสิบหก นะครับ อย่างน้อยต้อง ร้อยหนึ่ง ผมก็จัดเต็มเลย ร้อยห้า เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พร้อม พร้อม เออ ยิ่งนานยิ่งดีชอบนะครับ ชอบ ชอบ มา มา โอ้โห วันนี้ EPIC สามสิบเอ็ด Energy ตัวที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผ่าน เอ้ย ชึบชึบ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ติดปะเนี่ย สถิติโลกหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด มาเช็ค ออกมาเช็ค ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห หนึ่งหนึ่งสี่สอง นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ สี่ครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไปแล้วนะฮะ รวดเร็วเหลือเกิน เอ้า ไม่ถึง มา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผ่าน อึ๊บ ลุ้น Energy กันครับ ฮวบ โอ้โห หนึ่งพันหกสิบเก้า ยังไม่ได้ โอ้โห หกชิ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่แหละครับ นี่จะครบละ ได้ไหมนะ หนึ่งร้อยหนึ่งถ้วน อ้าว เอานี่แหละ เลขสวยๆ เก๋ๆ ร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช้ได้ ใช้ได้ มา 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 ผมว่าไม่ได้ ความรู้สึกเมื่อกี้ นั่นไง เจอปลาคาร์ฟสยามเข้าไป อ้าว จอลายแบบนี้ค้างนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวไปซื้อเหยื่อเพิ่มแล้วเดี๋ยวตัดมาเจอกันตรงที่ตกนี่อีกรอบนึงเลยนะครับ
A few moments later.
มาครับ เรามาต่อกัน ตะกี้ค้างนะครับ ก็เลยออกไปซื้อเหยื่อมาเพิ่ม หมดตัวเลยครับ ซื้อมาอีกแปดชิ้นนะครับ ตะกี้ก็ตีต้นไม้ผีไปหนึ่ง ตีหนูไปตัวหนึ่ง ตีตุ่นไปสองตัวนะครับ เกือบตาย เอาครับ มาลุยกันดูดิ พญานาคมีจริงหรือเปล่านะครับ จะจะเจอกันไหมเนี่ยวันเนี้ยพญานาคเนี่ย มา มา อ๋อสักสิบวิเลยดีไหมเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า อ่า ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ <laughs> เดี๋ยวจะนับสักสิบสองขึ้นไปเลย เอาอย่างนั้นเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ ผ่าน มา เอ้ยเอ้ย อุ้ยน้ำกระเพื่อมสูงมาก ฮวบ มาแล้ว มาแล้ว พญานาคของผม มาแล้ว นากาคิง สองพันหกร้อย เฮ้ย มัน ซี เอ็ม สองอัน <laughs> ตารางเซนติเมตรเหรอ <laughs> แปดสิบ Energy โอ้โห เดี๋ยวนะ เคยได้ยินจากเดฟว่าสูงสุดมัน เก้าสิบหก นะ นี่แค่ แปดสิบ เองเหรอ จะติดสถิติโลกไหมนะ สรุปใช้เหยื่อไป เจ็ด ชิ้นนะครับ ได้มาตัวหนึ่งละ เย้ ดีใจจังเลย รูปมาแล้วด้วย โอ้โห อันดับสามนะครับน้องๆ สถิติโลกครับผม ผู้พิชิตพญานาค เอาละไง เหยื่อเหลือนะครับ เหยื่อเหลือ ไปตกอะไรดีล่ะเนี่ย เป็นว่าเราก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าตายเดี๋ยว error <laughs> ผมไม่ขนาดนั้นนะครับ เอาเหยื่อเหลือทำไงดีครับน้องๆ <laughs> แบบนี้ต้องไปล่าต่อนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คข้อมูลแป๊บหนึ่ง เอางี้ดีกว่า ดูซิที่เหลืออันไหนที่มันแบบเลข ระหว่างเลขโดดกับไม่โดด ถ้าเลขไม่โดดนี่คนน่าจะตกเยอะนะผมเดานะ ตาอะไรวะเนี่ย ทะเลคราเคน อันนี้ผมว่าเลขค่อนข้างโดดนะจากเนี่ย สองพันสาม สองพันแปด ผมว่าเลขโดดอย่างนี้เรามีโอกาสนะ มีโอกาส อันนี้ทีดิ สองพันหก สองพันสาม ต่างกันสามร้อย ซอมบี้ สองพันสาม สองพันก็สามร้อย สองพันสามถึงสองพันแปด อืม ไม่ซอมบี้ก็คราเคนเนี่ยนะครับ ผมไปตกคราเคนแล้วกัน ลุยกันครับ ก็ตะกี้ใช้ไปเจ็ด ผมซื้อมาเต็มสูบเมื่อกี้ ครั้งแรกหก ครั้งที่สองแปด รวมเป็นสิบสี่นะครับ ก็มีโอกาสอีกเท่าเดิมเลย ดูสิจะได้ไหม จากจะตกพญานาคอย่างเดียวนะครับ เราจะไปตกคราเคนกันต่อ ที่แน่ๆตอนนี้ สถิติโลกได้จารึก CHAINZ แปดแปดแปด ไปแล้วนะครับ สำหรับพญานาค เอ้าเบี้ยว อ่ะไหนๆก็ตีแล้วตีให้เสร็จ ไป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  เรามาหาต้นกระบองเพชรกันดีกว่า มีไหมสักดอกสักต้น อ่า เจอหนึ่งดอกนะครับ สีสันสวยงาม จ๊าบ โอ้โห เกี่ยวปุ๊บสีแบบ เข้มมาเชียว หนึ่งดอก เอาไม่เจอสักต้นเลย แถวนี้มันไส้นะ รกเกิน นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอ้า ปกติจะมีผลไม้อยู่ลูกสองลูกนะ มุมนี้กับมุมกลางๆนะฮะ นี่เอียงๆดูหน่อยสิ มีลูกหรือเปล่า ไม่มี มันชอบหลบแถวๆนี้นะ พวกไอ้แคคตัสนะฮะ ทุกทีจะเจอสองตัวนะ บ่อยๆ รอบนี้ไม่เจอนะครับ แต่ได้ประเภทดอกมาแทนหนึ่งชิ้นก็โอเค อ่า โคโคนัท เอ๊ะ โอ้ตกใจตะกี้ดูผิดหลอด ก็ว่า Energy ร้อยห้า ตะกี้เห็น ร้อยสิบสอง ตกใจนะ งงตัวเอง <laughs> เอาเอามีก็ตีซะหน่อยอะ ทั้งที่รู้ว่ามันก็เป็นลมนะครับ กล่องเปล่า ดูซิไม่เอียงกล้องเลยจะเห็นไหม จะเห็นไหม ตีซะหน่อย ตีซะหน่อย ปาบ เอ๊ะ สีแปลกๆ อ่ะ ตีเล่นซะหน่อยสิ โอเค มาดูกัน คราเคน มีเจ็ด ตกได้อีกหกครั้งในรอบนี้ จะได้ไหมนะ จะได้ไหมนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่มันต้นไหนเนี่ย มีลูกด้วยเนี่ย สองอันเลย ออกไปดูอีกทีสิ ด้วยความสงสัย ปาบปาบไม่ใช่ หรือเป็นประกอบฉาก นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ จัดให้เฮี้ยน อ้าว โดนหลอก แต่เดี๋ยวขอลองเช็คดูอีกทีนะครับ เพราะเผื่อตกตัวนี้ไม่ได้ มันจะไม่ได้สองตัวนี้เผื่อได้สถิติโลกบ้างนะ เก้าร้อยกับพัน ต่างกันร้อยกว่า ถ้าไปตรงนี้ หกร้อยเจ็ดร้อย ก็ร้อยกว่า โอ้โห นี่สามสิบกับสามสี่ เพิ่งตกได้ตัวเดียว ตัวนี้สอง ทูน่ายี่สิบสี่ ตัวนี้สาม เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงดี ของผมสูงสุด หกร้อย กว่าเอง เพราะว่ามันต้องใช้เหยื่อสุดๆด้วยนะครับ คือเหยื่อตรงนี้แหละมันจะบวกเปอร์เซ็นต์บวกอะไรเข้ามา อ่ะ ไม่เปลี่ยนแล้ว ไหนๆก็อยู่นี่ก็ตกเลยครับ จัดไป แต่ว่านี่เป็นต้นที่อยู่เป็นฉากข้างหลังแน่เลย เอาละครับ เอาละครับ เอาเหมือนเดิมนะ เอาสัก สิบสอง วิไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เจ้าเป็นปลาทูแน่นอน ทูน่า <laughs> แหมมาให้เสียพลัง เอาไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ผ่านแล้วแล้วกัน แน่จริงก็มา มา มา น้ำกระเพื่อมไม่แรงนะฮะ โอ้โห โดนหลอก ระดับแร เรดสแนปเปอร์ ไม่ อุตส่าห์นับรอตั้งนานนะ ทำกันได้ เอ้า ไม่ถึง โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อื้อหือ เผลอกดใส่นะครับ เอา เอา โอ้โห บูมาลิน แปดเก้าหนึ่ง โอ้โห เดินออกมานานเลย เช็คหน่อยนะครับ เช็คหน่อยนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้ต้องเก้าร้อยกว่านะ ไปครับ ต่อต่อต่อ ตะกี้แค่หกเจ็ดวินะ แต่ยังได้บูมารินนะครับ หรือว่าเราจะไม่นับแล้วดี อ่ะ ยกเลิกนะครับ ตกรัวๆปลาทูน่านะครับ เอ๊ะ สงสัยจะติดสถิติโลกแล้วมั้งเนี่ย นี่ไงครับ ตัวเมื่อกี้ อันดับที่เจ็ดนะครับ คนแรกเทพทู วิลเลเจอร์ นันทเสนนะครับ แคปซิกา บอนจา บอนจ๋า สักอย่าง โอ้โห แคปซิกานี่ตกบ่อยนะครับ วิลเลเจอร์ด้วย เอลทอน จอห์นวิก แคปซิกาเพียบ เทพทูก็มา โอ้แต่อันดับหนึ่งเนี่ย เจ็ดแปดเก้าสามห้านะครับ คณะโอเคก็มาด้วย สามครั้งครับ จะได้หรือเปล่า เฮ้ย ไวจัง แต่น้ำกระเพื่อมสูงอยู่นะครับ โอ้โห ได้แล้วแน่นอน คราเคน แปดสิบสี่ Energy นะครับ เมื่อกี้เราได้ แปดสิบ ถ้วนเลยมั้ง ตัวนี้แปลว่าตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับ ติดสถิติโลกแน่นอนอ่ะ สองเจ็ดแปดหนึ่ง นี่ครับ มาแล้วครับ อันดับสาม ตะกี้ก็สามนะครับ อ้าว อ้าว แบบนี้ยังไงล่ะเนี่ย สงสัยต้องไปหา อะไรนะ ปลาฉลามซอมบี้แล้วนะครับ โอ้ ตอนแรกยังหวั่นนะว่า สิบสี่ ชิ้นเนี่ยจะได้สักตัวหรือเปล่านะ นี่ได้สองแล้วนะ ไปกันครับ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ต้องมาทางนี้ จะเอ๋ ใส่ก่อนได้เปรียบนะครับ นี่ไง นี่ไง โอ้โห เหลือสี่ เดินเฉียวพิษนี่มีตายอ่ะ ตายแล้วคุ้มแล้วมั้ง ไปไปไป ไม่สน ไม่สน เอาเอาจะอ้อมทำไม ตี ตี เกือบตายแล้วเราไม่สู้กับตัวอะไรทั้งสิ้น ไปแล้ว ตอนนี้มาอย่างเป็นมิตร จะหมดแล้ว จะหมดแล้วทั้งจีทั้งชีวิต โอ้โห เจอบอสอีก ให้บอสเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เช็คอีกทีหนึ่งอะ ซอมบี้ชาร์กนะครับ เจอกัน เรามีโอกาสแค่สามครั้งนะครับ สามครั้ง แน่จริงก็มา แน่จริงก็มา โอ้โห กระเพื่อมแรงขนาดนี้ โอ้โห ครั้งเดียวได้นะครับ ซอมบี้ชาร์ก เจ็ดสิบห้า ถือว่าน้อยนะ แปลว่าไม่น่าติดนะ สองสี่สองเจ็ด เฮ้ย เป็นไปได้แล้วเนี่ย อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ Morning Moon นะครับ เอาแล้วไง ไอตัวนี้ไปที่ไหนแล้วเนี่ย ไปครับ เรายังมีหวัง โอ้โห ทีเดียวเก็บเหมาให้หมดเลย ตัวสุดท้ายนะครับ ล็อกเนส ไปลงถ้ำกัน เป็นไงเมื่อกี้ เจ็ดสิบห้า Energy แบบว่า โห ไม่ถึงหรอกนะฮะ ได้ที่หนึ่งซะงั้นน่ะ โอ้ย โอ้ย อืม น้องตุ่นกองโจร อยากได้แบบเมื่อกี้นะครับ หรือว่าเราต้องปางตายก่อนนะครับ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม โอ้ สี่สิบ โอ้ย เกือบ เกือบ น่าจะพอนะ เอา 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 หนี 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 หนีไปไหน ตาย นี่ไง ไปกัน ไปกัน รู้สึกจะเหลือเหยื่อแค่สองชิ้นป่ะนะ ถ้าได้อีกนี้ โอ้โห มหาเฮง สองชิ้นนะครับ เหนือความคาดหมายมากครับวันนี้ ได้แน่ครับ น้ำกระเพื่อมขนาดนี้ โอ้โห เกือบไปแล้วนี่ ห้าสิบเก้านะครับ อย่าบอกนะว่าสถิติโลก ติดอีกตัวนึงแล้วนะครับ ใกล้รับความหวังสุดท้าย ไหนๆก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฉากกันตรงนี้เลยนะครับ ได้มาสามตัว เฮ้ย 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 ได้ไหม ได้ไหม โอ้ ไม่ได้นะ โดนหลอกด้วยปลาคาร์ฟนะ โอเคครับ วันนี้ก็คุ้มมากนะ ได้สามตัวเลยนะครับ โอ้ ค้างพอดีด้วย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ